สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมา ดูวิถีชีวิตชาวนานะคะ อันนี้พ่อกำลัง ถอนกล้า ถอน หลกกล้าจ้ะจะไปดำนาจ้ะ หลกกล้าถอนเข่าเอาคุณพ่อสาธิตค่ะ เฮ็ดจังไดจ้ะ มือหนึ่ง ไป วิธีทำนะคะ <laughs> เอามือช่วยกันดึงจ้า
น้ำไหล ยาก น้ำไหล
ถอนถอนถอน โลกโลกโลกจ้า มือช่วยออกแรงกันค่ะช่วยกันช่วยแรงดึงกัน แล้วก็เอาขี้ดินที่โคลนออกจากรากนะคะ คนอยู่ข้างๆระวังด้วย <laughs> เวลาเตะ อันนี้ต้องระวังค่ะเดี๋ยวโดนนะคะ
โอ้ยกล้าห้างกล้าห้าง
กล้า กล้ามีหญ้ากล้าห้างถอนว่าดีจ้า ถ้ามีแต่ต้นเขางามๆที่ๆเยอะๆก็จะ ถอนดีหลกดีค่ะ น้ำเยอะด้วยนะคะตอนนี้น้ำเยอะก็ถอนไม่ดีนะคะ อันนี้กำลังเอาน้ำออก ปล่อยน้ำออกนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำลด ให้น้ำลดออกจาก นา ตรงที่เราจะถอนกล้าจะได้ถอนสบายนะคะ ค่ะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศทุ่งนา ถอนกล้าไปดำนานะคะไปส่ามเข่าจ้าไปทำ ส่ามเข่า ซ่อมแซม ตรงนาหวานนะคะตรงที่ ข้าวไม่ขึ้นนะคะเราก็จะไป ซ่อมนะคะ จะได้เกิดขึ้นเท่าๆกันนะคะจะได้มีข้าวเต็มทุ่งนานะคะถ้ามาดำหน้าส่ามเข่าจ้า ก่อเห็ดหยังจ้า ดำ
สามคอสามคอตั้งงานหลาย
ดำจังใดส่ามเข่าเฮ็ดจังใด
คนใดมันว่างกับดำทั้งที
ส่ามเข่า ดำนาเสริม นาหวานที่ไม่ ขึ้นนะคะก็มาอีสานเรียกว่าส่ามเข่าจะ
ซ้อม
ซ่อม <laughs> อีสานสาม เดินไปข้างหน้า อันดำหน้าอีหลีถอยหลังมันว่าพ่อ
อืม
อันดำหน้าแบบเป็นนาเลยบ่มีกาบ่มีเขา ถอยหลังค่ะดำถอยหลังค่ะนี่เดินเดินหน้าค่ะ เดินหน้าหาตรงที่ไม่มีข้าวนะคะ ตรงไหนไม่มีต้นข้าวก็ดำไปจ้า
ตาย นี่เอียดตายเอียดนั่น
ตรงไหนไม่มีต้นข้าวก็ดำไปสามไปส่อมไปจ้า นี่ก็ วิถีอีสานชีวิตชาวนาจ้ะ นี่เดินนี่ พอสามแล้วดำแล้วด้วยจ้ะ
น่าเอียด
หน้าเอียด อันนี้ก็แม่ค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะหลังฝนตกนะคะ หลังฝนตกอ่ะ นี่ก็ พามาดูบรรยากาศทุ่งนาข้าวนะคะ มาสามเข่าสอมเข่าจ้า มองไดห้างมองไดบ่มีเข่าก็ ดำก็เสียบลงไปเลยจ้า ดำเสียบอันนี้มัดก้าจะถอนมาจาก ถอนมาจากตาก้านะคะ นี่นะคะ ไปแบบนี้เลย เอาทีละต้นสองต้นสามต้นก็ได้จ้ะ หรือทีละต้นก็ได้สองต้น ต้นกีบหนึ่งก็ได้นะคะ หนึ่งกีบหรือสองกีบก็ได้นะคะลงไปนะคะ ตรงไหนไม่มีข้าวก็ดามไปนะคะ นี่ก็พาเพื่อนมาดูบรรยากาศทุ่งนาจ้า เกษตรสร้างฝันนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ